พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจตกสะเก็ด คำพูดนี้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายมันเป็นสำนวนไทยที่เมื่อฟังแล้ว ทำให้เราได้สัมผัสถึงความรู้สึกว่าทุกวันนี้มันแพงทุกอย่าง แพงแม้กระทั่งน้ำมันแพงแม้กระทั่งอาหารการกินจนกระทั่งแม้แต่มะละกอโลไม่สกิสตังค์ณวันนี้หลายคนไม่มีเงินจะซื้อเนื่องจากมันแพงมาก พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดให้กับเราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺเนี่ย ลำดับแรกเลยเราต้องเข้าใจคำว่าริสกีก่อนนะครับ คำว่าริสกีเนี่ยหรือเราเรียกกันง่ายๆเป็นภาษาไทยก็คือปัจจัยยังชีพ ในอัลกุรอานหะดีษก็ได้พูดไว้อย่างมากมาย เป็นการบ่งบอกให้บรรดาผู้ศรัทธาอย่างพวกเราจงมั่นใจและจงเชื่อใจจงยะกีนไม่ว่าดุนยามันจะเข้ายากหมากแพงเศรษฐกิจจะตกสะเก็ดคนในดุนยาจะมีความรู้สึกวิตกกังวลเป็นอย่างไรก็ตาม แต่เราในฐานะที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องมั่นใจในอัลกุรอาน มั่นใจในหะดีษที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรา ในเรื่องริสกีพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายมากมายอัลอายาตอัลกะซีเราะห์ มากมายหลายอายาตที่พูดให้เราได้สบายใจ ให้เรายังไม่ต้องตกใจว่ายอมทิ้งวันศุกร์ยอมทิ้งซุบฮ์เพื่อออกแต่เช้าไปทำมาหากินยอมทิ้งวันศุกร์เพื่อให้ทำงานครบตามเวลาวายาซุบิลลาห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าวะฟิสสมาอิริซกุกุมวะมาตุอาดูน และในฟ้านั้นปัจจัยยังชีพของพวกท่านและสิ่งที่ถูกสัญญาเอาไว้ วะมามินดาบะตินฟิลอัรฎิ อิลลาอะลัลลอฮ์ริซกุฮายะอ์ละมุมุสตะกัรฮาวะมุสตาวดะฮากุลลุฟีกิตาบินมุบีน ไม่ว่าสัตว์ตัวใดที่มันอยู่ในโลกใบนี้พี่น้องครับเว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ให้ปัจจัยยังชีพกับมัน และอัลลอฮ์ก็จะรู้ว่าปัจจัยยังชีพอะไรที่มันจะพำนักอยู่และรู้ว่าปัจจัยยังชีพอะไรที่มันจะอยู่อย่างไม่ถาวร ทั้งหมดนั้นมันอยู่ในกิตาบินมุบีนการบันทึกอันชัดแจ้งแล้ว วะกะอัยยิมมินดาบะตินลาตะฮมิลุริซกะฮาอัลลอฮุยะรซุกุฮาวะอียากุมวะฮุวัสซะมีอุลอาลีม สัตว์กี่ตัวแล้วสัตว์กี่ชนิดแล้ว ที่ตัวมันเองไม่สามารถจะหาปัจจัยยังชีพได้ อัลลอฮุยะรซุกุฮาวะอียากุม อัลลอฮ์ก็ให้ปัจจัยยังชีพกับมัน อย่างสมบูรณ์ในทุกๆวันวะอียากุมและก็พวกท่านด้วย วะฮุวะสซะมีอุลอาลีมอัลลอฮ์ทรงได้ยินทรงรอบรู้ยิ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลริซกะ ลายัตลุบุลอับดะอักซะรมิมมายัตลุบุฮุอัล อะญัลุ พี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ว่าแท้จริงริสกีนั้นเนี่ย มันจะไปหาไปพบกับบ่าวของอัลลอฮ์มากกว่าอาญัลของเขาที่จะพบกับเขาเสียอีก พี่น้องครับแน่นอนเราทุกวันนี้เดินกลับไปสู่อาญัลของเรามันก็มาทุกวันแต่ถ้าพูดถึงปัจจัยยังชีพมันมาเร็วกว่ามาหาเรากว่าในทุกวันทุกวินาทีที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงบันทึกไว้ฟีกิตาบิมมุบีน แล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง ทำไมข้าวยากหมากแพงเหลือเกินนะครับ นักวิชาการก็จึงได้สรุปออกมาเป็นสามปัจจัยหลักหนึ่งทางด้านดีนียะห์สองตบีอียะห์สามอามัลียะห์ แต่ปัจจัยกุบรอปัจจัยใหญ่สุดคือปัจจัยทางด้านดีนียะห์คือทางด้านศาสนา แต่เรามาร้อยเรียงก่อนว่าปัจจัยที่มันทำให้ข้าวยากหมากแพงในทุกๆวันนี้เนี่ย มันเกิดจากอะไร ประการแรกอามัลียะห์ทางด้านการกระทำพี่น้องครับตัวเรานี่แหละเป็นผู้กระทำขึ้น เช่นก่อสงครามบ้าง นะครับกักตุนสินค้าบ้างทำลายเศรษฐกิจบ้างนะครับมีการซื้อขายกันในลักษณะที่เป็นการหลอกลวงบ้างมันก็ทำให้ริสกีมันจึงหายไป ประการที่สองสูงก็คือทางด้านตบีอียะห์ ทางด้านธรรมชาติที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เกิดขึ้นเช่นภัยพิบัติ ผมได้มีโอกาสฟังข่าวว่าไปสอบถามว่าทำไมมะละกอมันแพง อันเนื่องมาจากว่าที่แล้วน้ำท่วมทำให้สวนมะละกอหลายๆสวนต้องล้มตายไปไม่มีผลไม้ไม่มีมะละกอจะส่งเข้าตลาด รวมไปถึงภัยพิบัติที่ทำให้ทุกวันนี้หากินก็ยากหนึ่งร้อยบาทห้าร้อยบาทพันบาทแทบจะหายากในยุคปัจจุบันเนื่องจากภัยพิบัติเกิดจากโรคระบาด แต่ทั้งหลายทั้งมวลพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายไม่ต้องตกใจ มันคือปัจจัยรองเท่านั้นเองมันคือสาเหตุรองที่เกิดขึ้นในดุนยานี้แต่ปัจจัยหลักที่มันเกิดขึ้นทางด้านดีนี่ยะ ทางด้านศาสนาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงสาเหตุและปัจจัยทำให้ริสกีทำให้บารักัตต่างๆมันหายไป ในวันนี้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายจะบอกกับพี่น้องว่ามันมีอยู่สามปัจจัยใหญ่ๆบุคคลใดครอบครัวใดองค์กรใดชุมชนใดถ้ามีสามสิ่งนี้เกิดขึ้นแน่นอนครับคนคนนั้นครอบครัวนั้นองค์กรนั้นจะล้มละลายและไม่ประสบกับความสำเร็จตราบใดที่คนคนนั้นครอบครัวนั้นชุมชนนั้นขวางริสกีความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาตัวของเขาเองว่ายาซุบิลละ ประการที่หนึ่งพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ประการแรกถือว่าเป็นประการที่ใหญ่ที่สุดที่เราทุกคนจะต้องหันมาตรวจสอบตัวเราว่าเรามีประการนี้อยู่ไหมถ้าเรามีเราก็เตรียมรับกับสภาพที่คนทุกคนบางคนไม่รู้จะทำอย่างไรเดินต่อไม่ได้ฆ่าตัวตาย บางคนฆ่าตัวตายไม่พอไม่รู้จะให้ลูกเมียอยู่อย่างไรรมควันตายไปทั้งครอบครัว ว่ายาซุบิลลาห์ ข้อที่หนึ่งประการที่หนึ่งอัลฆอฟละตุอันซิกริลลาห์ เราใช่ไหมครอบครัวเราใช่ไหมที่เหินห่างจากการรำลึกนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ประกาศเอาไว้ในอัลกุรอานว่ามันอารัดอันซิกรีฟะอินนะละฮูมะอีชะตันดังกะวะนะฮชุรุฮุมเยามัลกิยามะติอามา ใครก็แล้วแต่ผินหลังให้กับการรำลึกถึงข้าฟะอินนะละฮู แท้จริงสำหรับคนคนนั้นเตรียมรับสภาพ มะอีชะตันดองกาความ ยากลำบากตั้งแต่หัวใจความคิด ชีวิตทุกอย่างมันจะมาอิชะตันดองกาคำว่าดองกานี่มันบีบหัวใจมันคับแค้นมันเครียดมันวิตกกังวลคนคนนั้นแทบจะหาความสุขในแต่ละนาทีบนดุนยานี้ยากมาก ทุกวันนี้สำรวจตรวจสอบว่าในครอบครัวเราเราผินหลังให้เตาฮีดหรือไม่ เราผินหลังให้เตาฮีดกลับไปใส่ใจเรื่องชีริก เราผินหลังจากซุนนะห์ไปสู่ดอลาละหรือไม่ หรือทุกวันนี้เราให้คนของเราครอบครัวเราผินหลังจากอาคิเราะห์มุ่งมั่นแต่ดุนยาใช่หรือไม่ เตาฮีดไม่สนใจชีริกเอาเป็นเบอร์แรกๆซุนนะห์ไว้ข้างหลังดอลาละเอาไว้ข้างหน้า ดุนยามาก่อนอาคิเราะห์ไว้ข้างหลังนี่คือความล้มเหลวของสังคมมุสลิมในทุกพื้นที่ถ้ามีสิ่งนี้ฆอฟละตุอันซิกริลลาห์ ประการที่สองพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลมะอาซีวัซซุนูบ มีไหมครับ ตัวเราครอบครัวเราฝ่าฝืนคำสั่งอัลลอฮ์ไหม ครอบครัวเราสังคมเราทำสิ่งที่เป็นซุนูบความผิดบาปหรือไม่ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลอับดะลายุฮรัมอัรริซกะบิซซัมบิยุซีบุ แท้จริงบ่าวคนหนึ่งนั้นจะถูกห้ามริสกีของเขาในขณะที่เขาได้ทำความผิดเกิดขึ้นในการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครอบครัวเรามีใครทิ้งละหมาดไหม ครอบครัวเรามีอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นมุอ์ซิยะตหรือไม่ ครอบครัวของเราทำอะไรที่มันเป็นเรื่องราวที่เราโกรธหรือไม่ ทิ้งละหมาดไม่ใส่ใจ อัลกุรอานไม่ต้องพูดถึงวันๆมุ่งแต่เรื่องของการทำความผิดมุ่งแต่ใส่ร้ายมุ่งแต่นินทามุ่งแต่ว่าคนนั้นคนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ดีแต่สุดท้ายเมื่อย้อนกลับมาดูตัวเองว่าอายาซุบิลลาห์ ไม่ได้สำรวจตรวจสอบตัวเองเลยเรามีความผิดอย่างนั้นหรือไม่ ท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในหนังสืออัลญาวาบุลกาฟีหน้าที่หนึ่งร้อยหนึ่งว่าอัลมะอาซี การฝ่าฝืนต่อคำสั่งอัลลอฮ์นั้นเนี่ย ตัมฮิกุบารอกะตัลอุมรี ใครที่ฝ่าฝืนคำสั่งอัลลอฮ์จงรู้ไว้ว่ามันจะทำลายบารอกัตของชีวิตของเขา อายุหกสิบปีเจ็ดสิบปีมันจะขาดบารอกัต วะบารอกะริซ ปัจจัยยังชีพจะขาดความจำเริญ วะบารอกะติลอิลมีความรู้ที่ได้มาไม่ไม่ก่อประโยชน์กับสังคมแล้วจะเป็นความรู้ที่มุ่งแต่ทำลายสังคม วะบารอกะติลอามัลและการงานของเขาที่ทำก็จะไม่มีความจำเริญและสุดท้ายวะบารอกะอัตตออะห์ เขาจะขาดความจำเริญในการตออัตจากอัลลอฮ์จะเคยละหมาดผินหลังให้กับการละหมาดจะเคยมามัสยิดผินหลังกับมัสยิดจะเคยถือศีลรอมฎอนไกลไปศีลรอมฎอนจะเคยละหมาดตะเราะเวียห์ผินหลังให้การละหมาดตะเราะเวียห์เป็นต้นซึ่งอีกสองเดือนแล้วพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เราจะพบกับรอมฎอนแล้วเนี่ยเราเคยขอดุอาไหมอัลลอฮุมมะบัลลิกนารอมฎอนด้วยหัวใจโหยหาอาทรว่ามาแล้วรอมฎอนที่เรารอคอย พี่น้องครับประการสุดท้ายอาดัมชุกริลลาห์ตะอาลาอะลานิอะมิ ได้อะไรมาไม่เคยขอบคุณอัลลอฮ์ ทรัพย์สินที่ได้มาไม่เคยขอบคุณอัลลอฮ์สุขภาพที่ดีไม่เคยขอบคุณอัลลอฮ์ลูกที่ดีไม่เคยขอบคุณอัลลอฮ์ภรรยาที่ดีไม่ขอบคุณอัลลอฮ์องค์กรที่ดีสังคมที่ดีไม่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะพบกับบารอกะตุริสกีได้อย่างไรละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม ละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม หากพวกเจ้าขอบคุณอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้แต่ถ้าเราไม่ขอบคุณอัลลอฮ์ผินหลังให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะหมดลงทุกวันทุกวันทุกวัน และดุนยาของเราณวันนี้เป็นอย่างนั้นหรือไม่ หนึ่งหันออกจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์สังคมของเราเต็มไปด้วยการกระทำความผิดเต็มไปด้วยการก่อมะซียะห์เต็มไปด้วยซุนูบวัลอาซามใช่หรือไม่สังคมของเราทุกวันนี้ได้ปัจจัยยังชีพอะไรมาตั้งแต่ตัวเราจนถึงรอบตัวเราเคยกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์หรือไม่มีอาจารย์ท่านหนึ่งผมได้ฟังท่านท่านเตือนเอาไว้เหมือนกับคนบอกว่าเตือนอีกแล้วสอนดุอาบทนี้อีกแล้วเขาบอกว่าท่านบอกว่าเราก็ต้องเตือนกันอย่างนั้นแหละเพราะหลายคนก็ไม่ได้อ่านได้ชีวิตใหม่ในเช้าขึ้นมาเคยกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะดะมาอามาตนาวะอิลัยฮินนุชูรหรือไม่ เริ่มจากเช้าวันใหม่พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายพี่น้องครับคำพูดหนึ่งของท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมให้ข้อคิดกับเราว่าอย่างไรครับลาตะฮมิลูฮัมมัดดุนยาฟะอินนะฮาลิลลาห์อย่าไม่ต้องกังวลเรื่องของดุนยาไม่ต้องกังวลไม่ต้องพะวงไม่ต้องเครียดเรื่องราวของดุนยาฟะอินนะฮาลิลลาห์เพราะมันเป็นของอัลลอฮ์ ลาตะฮมิลุฮัมมัรริซกอไม่ต้องกังวลไม่ต้องพะวงกับเรื่องของริสกีฟะอินนะฮูมินัลลอฮ์มันมาจากอัลลอฮ์ ลาตะฮมินฮัมมัลมุสตักบัลและไม่ต้องพะวงกังวลเรื่องราวของอัลมุสตักบัลอนาคตวันพรุ่งนี้ฟะอินนะฮูบิยะดิลลาห์มันอยู่ในอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับที่พูดทั้งหมดในวันนี้เตือนผู้พูดเองและพี่น้องที่นี่และพี่น้องหลายๆท่าน ถ้าวันนี้ครอบครัวท่านครอบครัวผมริสกีมันหายาก เราต้องเริ่มจากตรวจสอบว่าดีนิยะของเราเป็นอย่างไร ศาสนาของเรากับอัลลอฮ์เราเป็นอย่างไรเริ่มตรวจจากดีนิยะก่อน อย่าไปตรวจสอบอย่างอื่นเริ่มจากศาสนาก่อนแล้วท่านจะพบว่า ไม่แปลกใจ ทำไมวันวันหนึ่งเราหาริสกียากเหลือเกินเพราะเรามัวแต่ไปหาสิ่งที่เป็นภายใต้เจ้าของริสกีแต่เราไม่เคยย้อนกลับไปทำให้กับเจ้าของริสกีที่แท้จริงคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางคนคุยสามนาทีได้สามล้าน บางคนหาเป็นวันบาทหนึ่งยังไม่ได้มันคืออะไรเกิดขึ้นกับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮ์ให้บารักัตต่างกันให้ความคิดความอ่านต่างกันคนที่ก็มีบารักัตชีวิตเขาไม่ต้องเหนื่อย เขามีริสกีมาอย่างสมบูรณ์และอย่างดีงามพี่น้องครับสี่ข้อต่อไปนี้สุดท้ายอยากจะให้พวกเราได้เริ่มต้นหันมาปรับปรุงครอบครัวของเราทุกคนนะครับถ้าเรายังหากินลำบาก ลูกเรายังไม่ได้อยู่ในร่องในรอยครอบครัวเรายังไม่ประสบความสำเร็จองค์กรยังลำล้มเหลวอยู่เราย้อนกลับมาสี่ข้อหนึ่งเริ่มจากตักวาอัลลอฮ์กันครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย หันมาตักวาอัลลอฮ์วะมันยะตักิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครจาวะยัรซุกุมินฮัยซุลายะฮตะซิบยำเกรงอัลลอฮ์สิครับริสกีจะมาไม่ต้องคิดคำนวณประการที่สองอัลอิสติฆฟาร์ ทุกคนมีความผิดผมก็ผิดพี่น้องก็ผิดเราต้องหมั่นอิสติฆฟาร์เยอะๆมากๆนะครับยุมดิดกุมบิอัมวาลินวะบะนีนอิสติฆฟาร์เยอะๆลูกหลานทรัพย์สินมันจะมีความจำเริญและมันจะมาอย่างมากมาย บริจาคบ้างพี่น้องครับอย่าไปห่วงว่าเรามีแล้วเราจ่ายออกไปมันจะลดในความคิดของมนุษย์แต่เราบอกว่าบริจาคไปสิหนึ่งทดแทนให้ถึงเจ็ดร้อยปัญหาว่าเราทุกคนนั้นอีมานศรัทธาเพียงใดอย่าคิดว่าตัดแล้วมันจะตายลองดูต้นไม้ยิ่งตัดยิ่งแตกยิ่งตัดยิ่งสวยยิ่งจ่ายยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งเพิ่มและสุดท้ายซิกรุลลอฮ์กันเยอะๆพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายซิกรุลลอฮ์ง่ายๆเรียกลูกเรียกหลานเริ่มจากการละหมาดก่อนนี่คือซิกรุลลอฮ์เบอร์หนึ่งแรกๆเลยมันเป็นมิฟตาฮุริสกีมันเป็นกุญแจของความสำเร็จในเรื่องของริสกีละหมาดพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายประการที่สองละหมาดแล้วทำอะไรครับอ่านกุรอานอ่านกุรอานในบางคำพูดบอกว่าใครอยากให้ครอบครัวพ้นความยากจนหันมาอ่านสุเราะห์วากีอะห์กันเยอะๆอยากให้ตายในกูโบสบายสุเราะตุลมุลกอ่านทุกคืน เราได้ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ในครอบครัวของเราหรือยังอย่าไปบ่นอย่าไปพูดทำไมฉันหากินลำบากฉันอยู่ดุนยาไม่มีความสุขย้อนกลับมาดูดีนี่ของเราเป็นอย่างไรและสุดท้ายบทอัซการ์ยามเช้ายามเย็นอย่าทิ้งพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายรอดีตุบิลลาฮิร็อบบันบิลอิสลามดีนันมุฮัมมัดินนบียันวะรอซูลาบิสมิลลาฮิลลาฮิลลายะดุรุมากมายเป็นอัซการ์สามกุนอายะกุรซีสุเราะห์ฟาติฮะห์อัซการ์ยามเช้ายามเย็นอย่าทิ้งพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเราจะต้องอยู่กันเผชิญกับบททดสอบอย่างนี้ แต่ อย่างที่ท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมบอกว่าพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน แต่มันเป็นอะไรครับมันเป็นอำนาจของอัลลอฮ์อยู่แล้วแต่ปัญหาว่าทุกวันนี้ที่เรากัดกุ้มเราไปแย่งงานของอัลลอฮ์มาทำเพราะเรื่องของพวกนี้เป็นงานของอัลลอฮ์เรายังไม่รู้เลยทุกวันนี้ถ้าเราตั้งตัวให้ตรงให้ถูกต้องมีเตาฮีดที่ดีมีสุนนะที่ถูกต้องและมุ่งสู่อาคิเราะห์อย่างแท้จริงผมเชื่อว่าผมและพี่น้องจะเดินในวันนี้พวกนี้อย่างสบายและที่ยิ่งสบายกว่านั้น ยี่สิบปีสามสิบปีที่เราก็ไม่อยู่กับมันแล้วคือดุนยาใบนี้ชีวิตที่ถาวรเราต้องตั้งลำให้ถูกอาคิเราะห์คือเบอร์หนึ่งหนึ่งดุนยามันคือเบอร์รองถ้าใครเอาดุนยาเบอร์หนึ่งหนึ่งดุนยาก็ล่มสลายดุนยาก็ล่มสลายอาคิเราะห์ก็พังพินาศแต่ถ้าเราเอาอาคิเราะห์เป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งดุนยาสุขสบายอาคิเราะห์บรมสุขอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فإن جد الله من جمع ومن شذ شذ في النار إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وأنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى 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 يا آمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصفون وأقم الصلاة.